กินแล้วนี่ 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 กินเลย <laughs> เกินคาด สวัสดีครับ โจปลาเล็กครับ วันนี้ก็มาออกหมายเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่ห้วยแข้นะครับ ก็ไม่ได้วิ่งไกลครับ อยู่ใกล้ๆบ้านวันนี้ หลังจากที่น้ำท่วมก็ไม่ได้มาตกนานแล้วนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นสปริงเวย์นะครับ ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้ว แล้วถัดไปอีกจะเป็นน้ำโขงนะครับ ตอนนี้น้ำกับในห้วยถึงกันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่เข้ามาเช็คในรอบหลายๆเดือนเลยครับ ก็ได้ปลาไปแล้ว 3-4 ตัวนะครับ ก็จะเป็นปลากระมังไม่ใหญ่ครับ ประมาณ 3 นิ้วแล้วก็ปลาสร้อยครับ วันนี้จะตกเป็นระยะคัน 4.5 นะครับ คันคู่ใจเหมือนเดิมไฮบินซิลเวอร์ระยะ 4.5 วันนี้ตกเป็นแบบไม่ตายนะครับ 2 ตะขอเหยื่อนวลนิ่มนะครับ ตะขอเบอร์เล็กๆ เดี๋ยวมาติดตามรับชมดูนะครับ ว่าผมจะมีผลงานเป็นยังไงบ้างครับ หมายนี้เมื่อก่อนผมเวลาน้อยผมก็มาบ่อยนะครับ ปลาไม่ใหญ่มากจะเป็นปลากระมังแต่ว่ากินทั้งวันครับ หลังจากที่ไม่ได้มานานเพราะว่าน้ำมันท่วมครับ อุ้ย แล้วก็ไหลช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ตกเลย ตอนนี้น้ำมันชนกันแล้วครับ น้ำเสมอกัน น้ำในห้วยกับน้ำโขงนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาเช็คตัวครับ ไม่ได้เข้ามาตกนานแล้ว โอเคเลยนะครับ ยังมีตัวกินเหมือนเดิมครับ ลงไม่กี่ไม้ก็มีอาการเลยครับ
2,000 years later.
พอแล้วครับ เรียบร้อย บอกแล้ว มีหน้าทำไมมาไม่ติด โอ้ยตาย ปลาแมว อะไรครับเนี่ย โอ้โหแช่ดำ นี่นะ สัตว์ประหลาดไม่แค่ โอ้โห มีหน้าทุ่นไม่ขยับ ถอนสวยๆเลย เสียดายไม่มีที่ซูมทุ่นนะครับ ทำตกหายไปเลยทั้งกระเป๋าเลยรอบก่อน เสียดายมาก ของ ประจำตัว มูลค่าไม่มากนะครับ แต่ว่าใช้ทุกวันมันก็เสียดายอะครับ เฮ้ยหายทั้งกระเป๋ากันน้ำเลย วันนี้ลมแรงหน่อยนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว อากาศก็ครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังไม่ตกครับ เล่นแล้วนะครับ เล่นแล้ว เล่นแล้วครับ ถอน ถอน มีไซส์ครับ โอ้โห เกินคาด โอ้ยไม่คิดว่าจะ โอ้ย บอกว่ามีแต่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่มาเลยครับ สวยๆเลย ประชดหน่อยไม่ได้อะครับ เต็มปากบนครับ สวยๆเลย เดี๋ยวดูยาวๆเลยนะครับ ถ้ากินอย่างนี้บันเทิงแน่นอนครับ ลมแรงมากครับ ต่อกินแล้วครับ กินแล้ว โอ้ย กระมังนะครับ สวยๆเลยตัว เรียบร้อย เรียบร้อย โดน โอ้ย ลูกปลายี่สงนะครับ แต่ผมไม่เอา ผมจะปล่อย ไม่ใช่ปลาเป้าหมาย
เบื่อจริงมดเนี่ย
มีทุกที่บนโลกยกเว้นดาวอังคาร
นี่แหละ
รู้ได้ไง
เชื่อผมไปมามันก็จะมากันหลายคน
น่าจะมีพี่กับหนูนี่แหละ
กินแล้วนี่ กินแล้วนี่กินแล้วนี่กินเลย <laughs> เกินคาด สวยสวยสวยวิ่งต้องไกลอยู่ใกล้ๆเอง พี่ใช่กระดงสูงไหม
สูงอยู่นะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาพวกนั้นมาด้วยเดี๋ยวถามพี่เขาก่อนมินชิบหายเลยนั่นน่ะ
ลึกลึก
ลึกเลยเหรอ
ผมใช้ตะขอเล็ก
เดี๋ยวตัวเล็กมาก กินไม่ให้วัด
มีบทเล็กมีใหญ่ ว้าว
สองตัว
ธรรมดาที่ไหน ได้ปลาแล้วเสียงดังตอนแรกๆก็หลับงอยเหมือนกันแหละ
ยกไงโจ้
นั่นไง นั่นไง
โอ้โห เอ้าโดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับ
ไอ้ก้อนหินโอ้
มา
ด่าเว้ย
มีของขังหรือเปล่า รุ่นไหนวะเนี่ย
กูแตก กูไม่ขึ้น
รุ่นกูแตก
คือมันดึงเหมือนปลาเมื่อกี้
มีหลุดขึ้นมาด้วย
ผมว่าโดนซักเกอร์แล้วเมื่อกี้เห็นที่ ซักเกอร์คันมันน่าจะกดเยอะกว่านี้ เขามาตกมากด มาติดโดน
ลองถามเขาดิเขาแข่งกัน ทำตัวว่า
เอาปลามาแสดงเปรี้ยวโคตรจริง มา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แค่นั้น
ไม่ใช่ เก็บไปก่อนที่ แมงล้าลาน ยังท้องคอแล้ว ยังเข้ายากเลยดึงเชือกเลยดึงเชือกแล้วก็สาวสาย ได้ เดี๋ยวเข้าปากดึงไปหาที่ท็อปน่ะ
สาย4 ปอนด์เลย
ดูอยู่ถ้ามันไม่โดนเงี่ยงมัน สาวสายดึงให้หัวมันเชือดเดี๋ยวมันก็ยอม เดี๋ยวยก แล้วก็เอากลับไปเลี้ยง
ใส่ตู้
แม่งกินแมวพี่ เนี่ยต้องเอามันออก ถ้ามันอยู่แถวๆนี้หลายๆตัวแล้วปลาเล็กมันไม่เข้าเลยนะ ลงไปมันทับเหยื่อลงไปมันทับเหยื่อ
ถ่ายรูปนะครับ
มาที่นี่ถ้าไม่ได้มาไม่ถึงเลย เอาหลังจากเอาขึ้นเลยแม่งก็มีอาการเลย
จับโจ
นี่ของนี่
ใส่กระชังไว้
ต้องปล่อยมัน
อมปากด้วยนะ
กินนิ่งกินเบาด้วยนะ
กินไม่ขยับเขยื้อนเลย
<laughs> ขยับเลย กำลังนอนกินเลย
นอน กำลังนอนเคี้ยวอยู่เลย
กำลังแซ่บเลย
นอนอมให้เหยื่อละลายในปาก
ปั๊บเขาให้ ถ้ามันกดลงค้างไว้นิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ขยับไม่อะไรแหละใช่เลย บางทีเหนียวเกินมันก็ไม่กิน เรือมา มาจากที่ไหน
ออกข้างนอกโอ้โหใส่แบบนี้ไม่ยัง
โอ้ย โอ้ยเข้าปากนะครับ รวมมาเลย ดูเบ็ดแบบ ปากครับ
นี่มีสิทธิ์ดิ้นแล้วเนี่ย
ก๊อฟ โอ้โหขึ้นหลอกคงเป็นไปทางเลยวะ อุ้ย
มาฝากที่
เออ
หนึ่ง
เอาเลยเจ้า
อืมดี
นี่ ให้แบบจำๆเลย
พอดีไอ้นี่มันหาย
อย่าเพิ่ง ไล่บาสเกอร์ใช่ไหม
เออซักเกอร์หายไปอยู่ลงเหยื่อได้
ก็มาสรุปผลงานเลยนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว พอที่ทอดให้แมวนะครับ มีกระมังเล็กใหญ่ปนกันแล้วก็ได้ปลาตะโกมาตัวหนึ่งครับ ส่งถึงนี้หน่อย ไม่คิดว่าจะมีตัวอะไรก็เกินคาดครับ ได้กระดุงสูงหลายตัวอยู่นี่
เอากินแล้วโจ
เอาเลย
อืม
ตัวสุดท้ายครับควรเป็นอะไรกัน นะครับ ค้างกระชัง นี่เนี่ย เป็นใหญ่ที่สุดของวันนี้นะครับ ปลาตะโกก หรือแถวอีสานเรียกปลาโจกนะครับ บางที่ก็เรียกปลาจอกครับ ผมจะไม่เอานะครับเพราะว่ามันน่าจะใหญ่ได้กว่านี้อีก แค่นี้ก็พอทำกินแล้วครับ ผมจะปล่อย
มันลอยน้ำหรือเปล่าปล่อยอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นมา3 วันลอยไม่ลอยเดี๋ยวก็รู้ โอเค ตัวหนึ่ง
อีกสองตัว
ตัวเดียว นี่ โลกว่า พอได้วัดนะครับคิดว่าจะไม่ได้วัด โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ